ตายบ่อย คือ 45 50มันประมาณนี้แหละ
ดูไงเดี๋ยว
จัดการตัวตรงนั้นมันจะ
ดูเอา
เมียใช่ไหม
คนที่เคยทำอวนกระเบนที่เขาเลิกทำไปแล้วเนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังว่า ตอนเข้าไปวางเนี่ย